ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.นะครับรายงานสถานการณ์เงินทุนไหลเข้าในขณะนี้ถือว่ายังอยู่ในระดับปกติและยังไม่พบความผิดปกติใดๆโดยเดือนกันยายน 2568 นะครับมีเงินเข้ามาลงทุนในพันธบัตรไทย534 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็เข้าตลาดหุ้นขายออกสุทธิราว100 ล้านดอลลาร์สหรัฐทำให้ภาพรวมตลอดทั้งปีนี้มีเงินลงทุนในพันธบัตรสุทธิมากกว่า 1.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับทั้งนี้จากการติดตามตลาดทุนก็ยังไม่พบพฤติกรรมการเก็งกำไรที่ผิดปกติจนสร้างแรงกดดันต่อค่าเงินบาทส่วนปัจจัยกดดันเงินบาทแข็งค่าในขณะนี้ก็เป็นผลมาจากดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงดุลบัญชีเดินสะพัดเกินดุลสูงเกินกว่าคาดความชัดเจนทางการเมืองในประเทศทำให้เกิดความเชื่อมั่นแก่นักลงทุนต่างชาติแล้วก็ทองคำโดยมีความเชื่อมโยงกับค่าเงินสูงขึ้นเฉลี่ย 0.7% นะครับถือว่าสูงกว่าในช่วงที่ผ่านมาดังนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยเองมีการหารือกับผู้ค้าทองคำเพื่อหาแนวทางในการลดความผันผวนของค่าเงินบาทร่วมกันแล้วขณะที่ปริมาณการส่งออกทองคำไปยังกัมพูชานะครับมากผิดปกตินั้นธนาคารแห่งประเทศไทยเองมีการประสานกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วในขณะนี้